วัน ที่ทางคณะสงฆ์ วัดโปรดเกศ จะให้มีการตระเตรียมสถานที่ อีกวันหนึ่งนะเตรียมเพื่อที่ว่าจะ ทำบุญทอดกฐิน ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งก็เหลืออีกเวลาแค่ 3 วันนะ วันนี้อาตมาภาพก็เลยขึ้นมา จัดรายการอนุโมทนาสาธุนะบอกข่าวบุญข่าวกุศลกับญาติโยมด้วยเนาะ ก็อนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อคำเพชรแม่คำพันธ์ พร้อมด้วยลูกหลาน ได้มารับเป็นเจ้าภาพมาถวาย ผ้ากฐิน แก่คณะสงฆ์วัดโปรดเกศในปีนี้นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการทำบุญของพ่อคำเพชรแม่คำพันธ์ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตเนาะ พ่อคำเพชรแม่คำพันธ์นี้ ก็ถือว่าเป็น อุบาสกอุบาสิกา นะตระกูลแรกนะที่พาลูกหลานเข้าวัดนะก็ วันนี้ก็มาสืบสาน การทำคุณงามความดีการต่อยอดบุญยอดกุศล ในอีกรูปแบบหนึ่งนะนั่นก็คือการทำบุญกฐิน อาตมาภาพก็ได้นำผ้ากฐิน เป็นภาพมาให้ญาติโยมได้เห็นกันแล้วนะสาธุอนุโมทนาร่วมกันญาติโยมนะ ผ้ากฐินก็จะเป็นผ้าชุดเดียว เป็นผ้าผืนเดียวในบรรดา ผ้าสามผืนนะ ท่านจะอธิษฐานใช้ผืนใดผืนหนึ่ง เป็นผ้ากฐินหรือว่าผ้าครองของท่าน ก็แล้วแต่ท่านนะแต่ว่าญาติโยมก็ถวาย ไตรหนึ่งนะถวายมาทั้งไตรเลยว่าอย่างนั้นเป็นผ้าสำเร็จรูปนะ ส่วนญาติโยมบางที่บางท่านก็จะเห็นว่ามี ผ้าไตรเยอะนะในงานกฐิน ไอ้ผ้าไตรเยอะๆนั่นก็เป็นบริวารกฐินซึ่งก็ไม่ผิดพระวินัยแต่ประการใด ก็ถวายพระทั้งหมดนะ ที่ท่านมาร่วมงานก็เรียกว่าเป็น กุศโลบายในการทำบุญทำกุศลนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมอย่าลืมอย่าพลาดนะวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ที่จะถึงนี้